ในที่สุดก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับการประกวด Campus Star 2023 นะคะของเว็บไซต์ Campus Star ที่ได้มาร่วมกับสถานีโทรทัศน์ช่อง Mono 29 จัดขึ้นนะคะโดยได้มีการจัดงานในรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาโดยมีคุณธัญญา วชิระบรรจงนะคะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กจำกัดมหาชนพร้อมด้วยคุณยิ่งยศปัญญานะคะรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กจำกัดมหาชนคุณพจน์ อานนท์นะคะผู้กำกับและก็สาวนีน่านะคะนักแสดงของ Mono 29 เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินอีกด้วยและน้องๆนะคะตัวแทนจากทั้งฝ่ายชายและก็ฝ่ายหญิงที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศไปครอบครองได้เป็นผลสำเร็จคือน้องปาร์กี้นะคะจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็น้องนกนะคะจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยทั้งคู่นะคะจะได้รับทุนการศึกษาคนละ 200,000 บาทอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็ได้เห็นพัฒนาการทุกครั้งที่ได้เจอ ก็ดีขึ้นโดดเด่นขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้น ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะวันนี้มันก็เป็นแค่ การประกวดที่บอกว่าใครได้ที่1ที่2ที่3แต่จริงๆแล้วเนี่ย ก้าวต่อไปอ่ะสำคัญกว่า หมายความว่าคุณจะพัฒนาตัวเองไปสู่จุดที่เป็นมืออาชีพได้เร็วแค่ไหน อันนั้นสำคัญกว่า ใครได้เล่นกับบิ๊กเอ็มกับแป้งนี่โอ้โหแบบถือว่าโชคดี เพราะว่าน้องเขาเป็นมืออาชีพ แล้วเขาก็ช่วยแล้วก็ส่งพลังให้ เด็กๆก็เลยรอด <laughs> ก็เป็นไปตามที่ต้องการนะคะ แต่ว่าด้วย3คนที่ได้เข้ามาเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกระหยิ่มใจว่าฉันได้ที่1แล้วนะ มันมีเวลาอีกนานมากที่จะก้าวไปต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองไปสู่มืออาชีพให้ได้ ใช่ค่ะ แม้แต่คนที่ ไม่ได้เข้ารอบ ในจำนวนนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นนักแสดงได้เหมือนกัน ก็อย่าเพิ่งเสียใจหรืออย่าเพิ่งท้อ ก็คือถ้าคุณพัฒนาตัวเองในเรื่องของความสวยงาม รูปร่างหน้าตาแล้วฝีมือ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะโดนคัดเลือกเข้ามา เพราะทุกครั้งที่เราจะเอาใครมาเป็นนักแสดงในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องแคสกัน ก็ต้องทดสอบความสามารถกันก่อน ไม่ใช่ว่า สวยแล้วหยิบมาไม่ใช่นะคะ ก็ต้องดูความสามารถ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ ให้มีกำลังใจก็เป็นกำลังใจให้พัฒนาจะมาประกวดปีหน้าอีกก็ได้ เพราะน้องๆยังอายุน้อย ก็มีโอกาสเพราะถึงบอกว่าทุกคนน่ะที่มาเจอทุกครั้งเนี่ยก็เห็นพัฒนาการในเรื่องของความสวยงามความโดดเด่น แม้แต่การแสดงจากแรกเลยเนี่ยคือ เป็นหนึ่งเป็นศูนย์กันเลย แต่วันนี้แบบเห็นชัดว่าเขาเริ่มมีแสงละเขาเริ่มมีออร่ากันขึ้นมาละ ค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะจริงๆหนูก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดๆนี้ได้เพราะว่าเหมือนตอนแรกหนูก็ไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อนเลยค่ะหนูก็เริ่มจากศูนย์แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองมาค่ะจนถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ค่ะใช่ค่ะก็คือ Campus Star มอบหลายๆอย่างให้หนูเลยค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยก็ไม่เคยเรียนเต้นไม่เคยเรียน acting ไม่เคยเรียนอะไรมาก่อนเลยแต่ก็คือทาง Campus Star ก็ได้มอบโอกาสให้หนูได้มีโอกาสได้เรียนรู้ตรงนี้ค่ะก็ได้ประสบการณ์เพิ่มไปด้วยค่ะหนูรู้สึกว่าพอเวลาหนูที่จะเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอะค่ะหนูพยายามอยากที่จะทำให้เต็มความสามารถของหนูแล้วหนูจะไม่รู้สึกเสียใจเลยค่ะว่าหนูอะผิดพลาดหรือว่าอะไรตรงไหนแต่เมื่อหนูทำเต็มที่แล้วหนูจะมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำค่ะ
ก็ดีใจมากครับที่ได้รางวัลมา แล้วก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลังจากนี้ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ ก็จะพัฒนาคอยดูแลตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ฝึกฝนในทำสิ่งที่มันหลากหลาย เช่น อาจจะไปทางด้านแสดงร้องทำได้หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ครับ ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ คุณแดงแล้วก็ทางช่องโมโนรายการ Campus Star ที่ได้เลือกผมเข้ามา แล้วก็ ที่อยากจะเห็นว่าเด็กคนนี้ก็สามารถพัฒนาขึ้นไปได้ให้โอกาสผมขอบคุณมากครับ
คือจริง ๆ แล้ววันนี้20 คน โอกาสมีเท่า ๆกันหมด เพียงแต่วันนี้เป็นวันตัดสินว่า ข้างบนดวงดาวจะสาดแสงลงมาที่ใครนะแล้วก็เป็น คะแนนเสียงที่เป็นเอกฉันท์แต่หมายความว่า คนอื่นๆที่ไม่ได้รางวัลสำหรับวันนี้ ไม่ใช่ว่าโอกาสถูกปิดประตูไม่โอกาสของเขายังมีอยู่เสมอ ถ้าพวกเขาขวนขวาย แล้วก็ยังพยายามที่จะเปิดประตูนั้น ประตูนั้นก็พร้อมจะเปิดให้คุณตลอดเวลา
แฟนๆ สามารถติดตามรายละเอียดของการประกวดนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของทาง Campus Star ได้เลยนะคะ